สวัสดีค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ อยู่ตรงนี้นะคะ ผักอีตู่หอมหอมพี่น้องเอ้ย ใบแมงลักนะคะ หอมหอม อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แอน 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 อยู่ตรงนี้นะคะ ผัก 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 พี่น้องเอ้ย ผักนะคะ ผักนะคะ อึง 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 พี่น้อง มีทุกผัก ทุกผัก มีทุกผัก ผักนะคะ ผัก พู้นล่ะพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้อง งามบ่ งามบ่ ว่าผักอีหยังเป็นผักอีหยัง งามบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่คะ งามบ่คะ มีทุกอย่างนะคะ ผักทุกอย่างนะคะ ต้นหมากพริกก็มีพี่น้อง อันนี้ผักกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนะคะ กินกับตำหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักนี่ ลวกกับตำหุ่งนะคะ หมากพริกก็มีพี่น้อง หมากพริก พริก พริกนะคะ พริก โอ้ย รถไฟ เสียงรถไฟตุกตุกตักตัก พี่น้อง วนบ่าแล้ว มะเขือเทศนะคะ เบิ่งมะเขือเทศ มะเขือเทศพี่น้อง ตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งนะคะ อันนี้ผักพี่น้อง หมากอื้อ ยอดหมากอื้อ ยอดหมากอื้อพี่น้องเอ้ย ใส่ตำ ใส่แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดนะคะ โอเคนะคะ มา อุ้ย หมากอีหยังบ่จัก หมากอื้อพี่น้อง เบิ่งหมากอื้อ หมากบวบพะนะพี่น้อง เบิ่งมีแต่หน่วยโคโลเคเลพี่น้องเอ้ย เบิ่ง พู้นล่ะ พู้นล่ะ พี่น้อง มีแต่หน่วยมุ่นๆ ทั้งยาวๆ พี่น้องเบิ่ง อ่อนๆ เอินๆ โอ้ย ดกหลายพี่น้อง บ่จักฮอดชื่อมันดอก นี่เบิ่ง โอ้ย นี่หน่วยบักยาวเลยพี่น้อง หน่วยยาวๆ เลย พี่น้อง หมากบวบยาวพี่น้องเบิ่ง ไปคูรูขีหลีอยู่พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ นอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ เอาไปปลูกบ้านเฮามันเป็นหยัง พู้นล่ะ พู้นล่ะ พี่น้อง พู้นล่ะ อ่อนๆ นี่พี่น้อง บ่ได้หน่วยแก่ดิพี่น้อง อ่อนๆ นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย